แม่ไปดิ อันไหนคำไหน
หนู
คำไหนคำไหน
ทำลูกช้าง
คำไหน
ลูกช้าง
ลูกช้างเหรอไหนน้องเข้าไป อ่ะน้องเข้าไปสิ อ่ะขอโทษค่ะอ่ะน้องเข้าไปไหนไหนน้องทำอันไหน
นี่อันนี้
ว้ายไหนคะ
อันนี้
อันนี้เหรอคะมันคืออะไรคะ
ลูกช้าง
โอ้ยลูกช้างเหรอใครทำตัวนั้นทำเหรอ
ใช่ ต้นไม้
ว้าย เพื่อนเต็มเลยแล้วอันนี้อะไรเนี่ยน้องอันนี้ของใคร
กล้วย
อันนี้มันคืออะไร
กล้วยเอา
มันคืออะไรคะอันนี้เพื่อนชื่ออะไรคะ
ไว้ ไว้
เพื่อนชื่ออะไร
นี่
เพื่อนชื่ออะไรคะ ไหนมันคืออะไรไหนเล่าให้แม่ฟังสิแม่เล่าให้แม่ฟัง
กล้วย
มันคือกล้วยเหรอครับอ๋อมันคือกล้วยเหรอ ไป ไหนพาแม่ดูไหนอีก น้องพาแม่ดูไหน เดี๋ยวลองโดนเพื่อนระวังชนเพื่อน ระวังชนเพื่อน เดี๋ยวขอโทษค่ะขอโทษค่ะขอโทษค่ะน้องพาแม่ไปดูไหนไหนไหน อันไหนอีกคะ อันไหนคะอันไหนคะ
อันนี้ตาล
อันไหนคะ ว้ามีนิทานด้วยเลยเหรอค่ะสวัสดีค่ะ เอ๊ะถ่ายรูปเพื่อนๆไหนอันไหนอีกคะน้องอันไหนอีก
นี่
ว้าย